บทที่ สี่สิบเจ็ด รบกับงูทะเล อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี โบอิ้งเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดส่งเสียงสูงลากยาวบินว่อนอยู่บนท้องฟ้า ชินสือโอยังมีอาการกลัวความสูงอยู่ จึงปิดตาเอนตัวลงกับเบาะที่นั่งมันซะเลย จิตสำนึกโพไซดอนกลับไปถึงมหาสมุทรแล้ว ตอนนี้ที่ฟาร์มปลาคงจะกำลังคึกคัก ชาร์กติดต่อกับฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาอย่างอยู่ตลอดเพื่อที่จะนำเอาลูกพันธุ์ของปลาหมึกและสัตว์น้ำลำตัวนิ่มที่ยังเล็กเข้ามา หมู่ปลาคออดในทะเลใช้วิธีรวมกลุ่มกัน ไล่จับสัตว์น้อยใหญ่พวกนี้จนมันพากันว่ายแตกกระเจิง บางครั้งกรวดทรายที่ก้นทะเลก็จะมีปีนลูกปลาหมึกปีนก้อนข้ามไป หมู่ปลาคออดตัวขนาดเท่าฝ่ามือก็รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนลอยไปลอยมา ทำให้มหาสมุทรเต็มไปด้วยลมหายใจของสิ่งมีชีวิต แหอวนเปื่อยๆที่เมื่อก่อนเคยถูกหว่านลงกลางทะเล เศษโครงไม้ที่แตกกระจัดกระจายเริ่มจะสร้างประโยชน์ให้แก่สาหร่ายที่พันด้านบนโดยรอบ อาศัยเศษซากของสิ่งเหล่านี้เพื่อขยายพันธุ์ เมื่อมีสาหร่ายมากขึ้นปลาก็มากขึ้นพวกปลาทะเลตัวแบนกับปลาเทราจึงพากันตามมาเอง แม้จะยังไม่มากนักแต่การปรากฏตัวของพวกมันก็นำมาซึ่งความหวังให้แก่ฟาร์มปลา ตอนนี้ที่ฟาร์มปลาเริ่มจะมีแรงดึงดูดต่อพวกปลาบ้างแล้ว บริเวณใกล้ทะเลปรากฏให้เห็นสาหร่ายใบใหญ่ชนิดหนึ่ง ที่ที่เติบโตราว เจ็ดแปด เมตรลากเลื้อยอยู่ตามก้นมหาสมุทรจากนั่นจึงค่อยอย่างรากลง เครือใบสีเขียวเข้มตั้งขึ้นมาพลิ้วไหวไปตามคลื่นทะเลอย่างไม่ขาดสาย เชื่อมเข้าด้วยกันจนกลายเป็นผืนใหญ่ เกิดเป็นลักษณะท่าทางแบบที่ทำให้รู้สึกตราตรึงใจขึ้น ท่ามกลางดงของสาหร่ายแผ่นใหญ่มีเต่าทะเลขนาดเท่าฝาหม้อสองตัวกำลังกินอาหารอยู่ ส่วนหัวขาทั้งสี่ข้างและลำของเต่าทะเลชนิดนี้ตัวล้วนแต่ถูกปกคลุมด้วยหนัง บนผิวไม่มีสารปกคลุมชั้นนอกบนกระดองข้างหลังมีกระดูกทรงเหลี่ยมขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่าฝังอยู่ ปากปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่างเหมือนตะขอ หัวของมันมีขนาดใหญ่หลังของมันเป็นสีดำฟ้าประดับด้วยจุดสีขาวดูแล้วสวยงามเป็นอย่างยิ่ง เต่าทะเลที่เสื่องซึมสองตัวว่ายน้ำลอยไปลอยมาในดงสาหร่าย ปากของมันขมุบอขมิบฉีกกินสาหร่ายใบใหญ่ไม่หยุด บางครั้งเมื่อพบเข้ากับพวกลูกปลาหมึกก็จะกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที แค่สะบัดหัวก็จับลูกปลาหมึกแล้วใช้ฟันเคี้ยวได้ทันที อีกทั้งยังเป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ ชินสือโอดูเต่าทะเลสองตัวอย่างสอนอกสนใจ จากนั้นจึงไปที่ปะการัง แนวปะการังนับวันก็ยิ่งใหญ่ขึ้น มันทอดตัวยาวต่อกันเกือบหนึ่งตารางกิโลเมตร สีสันสวยงามหลากหลายมีชีวิตชีวาแมลงปะการังที่มีสีสันสวยสดก็ไม่หยุดที่จะแพร่พันธุ์ ฟองน้ำทะเลบางส่วนโบกสะบัดอยู่ในน้ำชั้นบนของปะการัง ปลาเล็กปลาน้อยฝูงหนึ่งว่ายไปมาอยู่ภายในนั้น ดูราวกับว่าพวกมันเป็นคนสวนที่จัดแต่งช่อดอกไม้อย่างขยันขันแข็ง ทว่าตอนนี้ที่แนวปะการังไม่สงบสุขเลยแม้แต่น้อย งูทะเลกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน ว่ายวนไปมาอยู่ใกล้ๆกับแนวปะการัง งูทะเลพวกนี้มีขนาดความยาวไม่เท่ากันตั้งแต่ครึ่งเมตรถึงสองเมตร มีจำนวนมหาศาลราวยี่สิบกว่าตัว เกือบจะกลายเป็นเจ้าถิ่นบริเวณใกล้เคียงกับแนวปะการังอยู่แล้ว แม้แต่เจ้าบอลหิมะก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับพวกมันดี งูจำพวกนี้ไม่เหมือนกับงูที่อยู่บนพื้นดิน งูทะเลทั้งหมดล้วนแล้วแต่มีพิษ แต่ในมหาสมุทรแอตแลนติกนั้นจะพบงูทะเลได้น้อยมาก บางสถาบันวิจัยถึงกับมั่นใจอย่างถึงที่สุดว่าในมหาสมุทรแอตแลนติกไม่มีงูทะเลอย่างแน่นอน นี่คงจะเป็นแค่เรื่องเหลวไหลแน่ บริเวณใกล้ๆกับเกาะแฟร์เวลจะพบงูทะเลได้น้อย เนื่องจากงูทะเลเป็นสัตว์เลือดเย็น พวกมันไม่สามารถปรับตัวเข้ากับน่านน้ำที่หนาวเย็นได้ ส่วนมากมักจะมีชีวิตอยู่ที่น่านน้ำเขตร้อนโดยเฉพาะในเขตทะเลของออสเตรเลียและแอฟริกา เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน แหล่งหาปลาในนิวฟันแลนด์มีกระแสน้ำอุ่นไหลมาจากเม็กซิโก คาดว่างูทะเลพวกนี้คงจะอาศัยบริเวณนั้นเพื่อดำรงชีวิต หลังจากที่ฉินสือโอรับช่วงทำฟาร์มปลาต่อ เขาก็ท่องจำความรู้เกี่ยวกับมหาสมุทรมาโดยตลอด เขาแยกออกว่างูทะเลชนิดนี้คืองูแสมรังเหลืองลายครามที่พบมากในน่านน้ำเขตอบอุ่น พวกมันกินอาหารได้หลากหลายแต่ส่วนมากจะชอบกินลูกปลาเป็นอาหาร คาดว่าหากพวกมันอยู่ที่นี่คงทำให้ปลาทั้งหลายในแนวปะการังต้องสูญพันธุ์เป็นแน่ เมื่อเห็นงูทะเลพวกนี้ชินสือโอก็รู้สึกค่อนข้างหวาดหวั่น ลักษณะของงูทะเลแน่นอนว่าคงไม่สวยงาม สัตว์ทะเลพวกนี้ล้วนมีลักษณะดุร้าย พวกมันมีสีสันหลากหลายหางที่แบนราบราวกับไม้พายสายสะบัดน้ำทะเล ท่วงท่าตอนว่ายน้ำล้วนนำมาซึ่งความรู้สึกชั่วร้าย ชินสือโอรู้ว่าต้องไล่พวกมันออกไป แต่ว่าจะใช้วิธีไหนกันล่ะ ในช่วงเวลาหนึ่งชินสือโอรู้สึกกลัดกลุ้มแต่ทว่าการมาถึงของเขาก็ทำให้เจ้าบอลหิมะและพวกปลาเทราหัวแข็งต่างๆรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมา ปลาพวกนี้สัมผัสได้ถึงจิตสำนึกของโพไซดอนจึงเข้ามาล้อมรอบเขา ชินสือโอทดลองใช้วิธีการปลุกใจปลาเหล่านี้เพื่อขับไล่งูทะเลออกไป เขาได้ให้บอลหิมะเป็นผู้นำให้ปลาเทราหัวแข็งเป็นกำลังหลัก นอกจากนี้ยังมีปลาครีบคู่ปลาคออดต่างๆพวกมันดูราวกับนักสู้ที่องอาจบุกเข้าโจมตีงูแสมรังเหลืองลายครามอย่างดุดัน พวกงูแสมรังเหลืองลายครามก็ตกใจ รวมตัวกันขึ้นมาโดยสัญชาตญาณเพื่อทำการคุมเชิงฝูงปลา บอลหิมะว่ายน้ำอย่างลำพองขนาดตัวที่ใหญ่มหึมาของมันนำมาซึ่งความกดดันที่พอๆกันให้แก่งูทะเล ฝูงปลาเทราหัวแข็งก็มีความกล้าหาญเป็นอย่างยิ่ง หลังจากเข้าใกล้แล้วพวกมันจึงบุกเข้าปะทะ ลักษณะเหมือนกับการยิงลูกธนูแหลมออกไป สถานการณ์รบครั้งใหญ่ก็แตกปะทุแต่ชินสือโอกังวลว่าเหล่าปลาจะเสียเปรียบ พิษของงูทะเลนั้นมีความร้ายแรงเกินไป เพียงแค่กัดปลาพวกนี้ก็สามารถทำให้พวกมันตายได้ ชินสือโอรีบกระตุ้นความคิดอย่างรวดเร็ว เขาคิดวิธีหนึ่งขึ้นมาได้งูทะเลแตกต่างจากปลาพวกมันใช้ปอดในการหายใจไม่สามารถอยู่ในน้ำเป็นเวลานานๆได้ ถัดอีกช่วงก็ต้องขึ้นไปหายใจบนฝั่ง ที่พวกมันสามารถดำน้ำลงมาจับอาหารได้ สาเหตุหลักก็คือปอดของงูทะเลมีความจุมาก เมื่อดำน้ำหัวใจจะเต้นช้าลงเพื่อเป็นการลดการบริโภคของอากาศที่ใช้หายใจ นอกจากนี้ผิวหนังของมันยังสามารถดูดซึมออกซิเจนบางส่วนและขับถ่ายคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปได้ ทว่าช่องว่างภายในปอดของมันกลับมีจำกัด ออกซิเจนที่ดูดซึมโดยผิวหนังไม่สามารถทำให้มันมีชีวิตอยู่ได้ ชินสือโอควบคุมบอลหิมะกับปลาตัวอื่นๆให้ล้อมรอบพวกมันเอาไว้เพื่อก่อกวนพวกมันทำให้พวกมันต้องเคลื่อนไหวมากขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้งูทะเลจะใช้ออกซิเจนเร็วขึ้น เมื่อไม่มีออกซิเจนก็จะต้องไปจากที่นี่ ชินสือโอไม่อยากให้ฟาร์มปลาของตนมีงูทะเล ถึงแม้เขาจะหวังว่าหากฟาร์มปลาของตนมีชนิดพันธุ์สัตว์น้ำที่หลากหลายก็จะยิ่งเป็นเรื่องที่ดีก็ตาม แต่พิษของงูทะเลนั้นร้ายแรงเกินไป หากภายหลังไปกัดคนเข้าคงจะวุ่นวายน่าดู ท้ายที่สุดหลังจากที่จิตสำนึกโพไซดอนเข้าปกคลุมงูทะเล งูทะเลพวกนี้จึงถูกรบกวนราวกับว่าพวกมันรับรู้ได้ถึงความตั้งใจที่จะขับไล่ของชินสือโอ พวกมันจึงสะบัดหัวสะบัดหางว่ายน้ำจากไปเองอย่างไม่คาดคิด นี่ทำให้ชินสือโอไม่รู้ว่าควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกเขาคงต้องไม่ใช้กำลังกลุ่มใหญ่ให้เปลืองแรงหรอก งูทะเลจากไปแล้วปลาทะเลตามแนวปะการังก็กระจายความรู้สึกปีติยินดีอย่างชัดเจน ดูท่าว่าพวกมันก็คงจะรู้เช่นกันว่าการมีอยู่ของงูทะเลพวกนี้เป็นภัยต่อการดำรงชีวิตของพวกมัน หลังจากนั้นจนถึงยามที่เครื่องบินบินลงณท่าอากาศยานนานาชาติโตรอนโตเพียร์สัน ชินสือโอควบคุมจิตสำนึกโพไซดอนให้ว่ายไปในมหาสมุทรได้อย่างสบายใจ เขาแผ่ขยายอาณาเขตของจิตสำนึกโพไซดอนออกไปเท่าที่จะควบคุมได้ เมื่อเครื่องบินลดระดับสู่พื้นดินแล้ว ชินสือโอก็หยุดรออยู่ที่สนามบินก่อน เออบักได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า ขอให้การนัดเดทเป็นไปอย่างราบรื่นนะ จากนั้นจึงออกเดินทางต่อ หลังจากนั้นไม่นานวินนี่ที่สวมเครื่องแบบสีฟ้ากับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคนอื่นๆที่กำลังลากกระเป๋าหนังคุยกันอย่างสนุกสนานก็เดินออกมา ชินสือโอเข้าไปช่วยวินนี่ลากกระเป๋า และถามเธอว่าพวกเราไปโรงแรมกันก่อนใช่ไหม แอร์โฮสเตสสาวหน้าอกใหญ่คนหนึ่งจึงหยอกเย้าขึ้นมา พระเจ้าพวกคุณพัฒนาความสัมพันธ์กันเร็วเกินไปแล้ว นี่จะพากันไปโรงแรมเลยเหรอ สุดหล่อคุณใจร้อนเกินไปแล้ว ความหมายที่ชินสือโอว่าจะสื่อคือให้วินนี่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือพักผ่อนเสียหน่อย ไม่คิดว่าจะถูกคนอื่นเข้าใจผิด จึงต้องรีบร้อนอธิบาย แอร์โฮสเตสสาวเหล่านี้มีใบหน้าสวยงาม รูปร่างเซ็กซี่ตั้งแต่เด็กก็มีผู้ชายมาคอยตามจีบ เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักกันทุกคน เมื่อเทียบกันกับชินสือโอแล้วนั้น นับว่าเขายังใสบริสุทธิ์เกินไปด้วยซ้ำ อีกเดี๋ยวคงโดนหยอกจนวางมือไม้ไม่ถูกเป็นแน่ วินนี่ลากชินสือโอให้วิ่งหนีออกมา แต่ก็ยังมีเสียงแอร์โฮสเตสสาวแซวตามมาข้างหลัง วินนี่เธอเป็นห่วงเขาจังเลยนะดูท่าว่าพวกเราคงต้องเตรียมตัวไปงานแต่งงานของพวกเธอแล้วล่ะ ชินสือโอตกใจจนแทบพูดไม่ออก ผมว่าเพื่อนร่วมงานของคุณนี่แสบไม่เบาเลย ถ้าต้องอยู่กับพวกเขาเป็นประจำคงจะปวดหัวน่าดู วินนี่จึงพูดให้เขาฟังด้วยท่าทางเปี่ยมล้นด้วยเสน่ห์ นั่นเป็นเพราะว่าคุณอยู่กับฉันไงคะ ถ้าไม่ใช่เพราะกลัวคุณจะรับไม่ได้ ฉันจะจัดการพวกก่อกวนนั่นให้ได้รู้ถึงฝีมือฉันสักหน่อย ปกติเวลาอยู่ต่อหน้าฉันพวกเขาก็เหมือนลูกแมวเชื่องเชื่องนี่เอง แล้วเขาสองคนก็ไปที่โรงแรมจริงๆจ่ายเงินค่าแท็กซี่ไป สี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ เพื่อเดินทางจากสนามบินมาสู่เขตเมือง โรงแรมที่ชินซือโอเลือกคือโรงแรมควีนส์โฮเทล ที่นี่เป็นโรงแรมห้าดาวที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในโตรอนโต เมื่อคราวที่ราชาเพลงไมเคิลแจ็คสันมาเปิดการแสดงที่โตรอนโต ก็ได้เข้าพักที่นี่ หลังจากลงรถวินนี่กลับกล่าวปฏิเสธ ชินโรงแรมควีนส์โฮเทลแพงเกินไปนะคะ พวกเราแค่แวะมาเที่ยวที่นี่นิดหน่อย ไม่ได้ตั้งใจจะมาพักที่โรงแรมเพราะอย่างนั้นก็อย่าเลยดีกว่านะคะ ชินซือโอกระเป๋าเงินหนาเขาไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้แต่ผลสุดท้ายวินนี่ยังยืนยันที่จะไม่เข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้ จึงต้องหาโรงแรมสามดาวที่ชื่อว่าโรสโฮเทลแทน ตอนที่กำลังจองห้องพักชินซือโอหวังว่าจะมีเหตุการณ์แบบในทีวีหรือนิยาย อย่างเช่นพนักงานบอกว่ามีผู้เข้าพักเยอะมาก จึงเหลือห้องเพียงห้องเดียวอะไรทำนองนั้นทำให้เขาต้องอยู่ห้องเดียวกันกับวินนี่ด้วยความจำเป็น น่าเสียดายบนความเป็นจริงเดือนพฤษภาคมนั้นไม่ใช่ฤดูกาลท่องเที่ยวของโตรอนโต อย่าว่าแต่จองห้องแค่สองห้องจองสักยี่สิบห้องก็ไม่มีปัญหา ค่าใช้จ่ายของห้องพักหนึ่งห้องอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์ ชินซือโอจ่ายค่าที่พักแล้วทั้งสองจึงแยกย้ายเข้าห้องพวกเขานัดกันไว้ว่าจะพักผ่อนในตอนกลางวัน เมื่อถึงตอนกลางคืนค่อยพากันไปเที่ยวชมบรรยากาศของเมืองโตรอนโต เมื่อถึงเวลาพลบค่ำทั้งสองคนจึงได้พบกันวินนี่เปลี่ยนชุดจากชุดเครื่องแบบมาเป็นเสื้อขนสัตว์สีแดงแขนยาวแบบใส่สบายๆ เสื้อตัวนี้ถูกออกแบบให้มีความลาดเอียงแบบข้างหน้าสั้นข้างหลังยาวแบบปิ่น เมื่อสวมใส่ก็ส่งให้วินนี่มีความรู้สึกที่ดูสบายตา เข้ากันกับกระโปรงพลีทและถุงน่องโปร่งแสงสีดำ ดูแล้วมีเสน่ห์อย่างยิ่ง พอจะใส่ไปข้างนอกได้ไหมคะ วินนี่ยิ้มหวานถามออกมา มองดูท่อนขาเรียวสวยที่สวมสองถุงน่องสีดำคู่นั้นแล้ว ชินซือโอก็รู้สึกอึดอัดเป้ากางเกงขึ้นมา เขารีบพยักหน้าตอบ สวยเกินไปแล้วครับสวยจนผมเครียดเลยละผมคงต้องดูแลคุณให้ดีๆจะได้ไม่ถูกคนอื่นแย่งไป วินนี่หัวเราะคิกคักเดินลงบันไดอย่างกระโดดโลดเต้น และถึงแม้จะทำท่าทางเช่นนี้ก็ยังมีความสง่างามที่ไม่ว่าจะอย่างไรก็สะบัดไม่หลุด ผู้หญิงบางคนมีเสน่ห์ที่งดงามลงไปจนถึงเนื้อแท้ และไม่ต้องสงสัยเลยวินนี่ก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงเช่นนั้น